มะสุจริตมหิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีตั้งศาลพระภูมิเทวาพระชัยมงคลและศาลตายายของนายสังวานทวนทองนางสาววัฒนาเพิ่มผลเลขที่ สี่สิบทับหนึ่ง หมู่เก้า ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครในวันเสาร์ที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยอิสรานุภาพขอพรท้าวสหัสเนวเทวราชอิสโกสาขอพรปาราธิปรสิทธิ์ขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพิมานทั่วอมรขันธ์สัพพะอนันต์จักรวาลภูมิภพไกรวันสัพพเกาะระเมาะฝังอารันลุกลดาวารีสิงขานชนละทีดำเนินหนหาวสถานพิมานมาศอมรทิพยเทวสำนักขอพรเทพสุรารักษ์อันสถิตจงเทวกรุณาเชิญชวนอภิบาลบำรุงรักษานายสังวานทวนทองนางสาววัฒนาเพิ่มผลให้เกษมสุขสำราญหฤทัยทุกอริยบททุกเมื่อเทินชัยยะทโรหริเทวังชัยยะพรหมาตถรทังสุริยาจันทิมาอาโปจะเทวาปฐวี จะโยจะมาวารุณาเทวาโสโมยสะสะเมตตากรุณากากิยา อารักขเทวยสิสโนนมัส